วันนี้เราก็มาที่วัดหวังต้าเซียนที่ฮ่องกงนะคะ ในวัดเนี้ยก็มีทั้งเทพเจ้าหวังต้าเซียน เจ้าแม่กวนอิม เทพเจ้าแห่งความรัก แล้วก็ท่านขงจื๊อ เรียกได้ว่ามาวัดเดียวแล้วก็ขอพรได้แทบจะทุกด้านเลยนะคะ เรามาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีคน บวกกับฝนตกด้วยมั้งก็เลยแบบคนน้อยมากๆ ถ้ามาช่วงอื่นก็จะมีทัวร์ไทยมาเยอะมากๆเลยค่ะ มาที่เนี่ยมาแต่ตัวได้เลย เพราะว่าเขามีธูปให้เราด้วย ไม่จำเป็นจะต้องพกมาจากประเทศไทยหรือว่ามาซื้อข้างในนะคะ เขาก็มีบริการแจกธูปให้ฟรีด้วยค่ะ แล้วเราก็จุดธูปแล้วก็ไปไหว้ขอพรได้เลย แล้วก็ไม่ต้องงงด้วยนะว่าเราจะต้องไหว้ใครอะไรยังไงก่อน เพราะว่าเขามีป้ายบอกตั้งแต่เดินเข้ามาเลยค่ะ ว่าจุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 อยู่ตรงไหน เราก็แค่เดินตามป้ายแล้วก็ไหว้ๆเขาขอพรไปเลยค่ะ การเดินทางมาก็ง่ายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แค่นั่งรถไฟใต้ดินแล้วก็มาลงที่สถานีหว่องไท่ซิน Station ได้เลย
ที่นี่
เปิดตั้งแต่ 7:30 จนถึง 4:30 ไหว้ขอพรจุกๆกันไปเลยไฮไลท์สำคัญที่ขาดไม่ได้ต้องมาไหว้ก็คือเทพเจ้าแห่งความรักหรือที่เราเรียกกันว่าเทพเจ้าด้ายแดงค่ะเราก็เอาด้ายแดงมาผูกตามป้ายได้เลย
และเลย ค่ะ
แต่ถ้างงทำไม่เป็นก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกนะคะ ซึ่งเขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าพูดภาษาไทยได้หรือเปล่านะ แต่เอาเป็นว่าไม่ยากค่ะทำตามเขาได้เลย เดี๋ยวเขาก็จับจับจับนิ้วเราไปเองละค่ะ ต่อด้วยขอพรการเรียนกับท่านขงจือค่ะ ความรักปังแล้ว การเรียนก็ต้องปังเช่นกันค่ะ ภายในวัดก็คือบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วัดนี้เนี่ยเขาผสมผสานความเชื่อของลัทธิเต๋าค่ะ ศาสนาพุทธแล้วก็ลัทธิขงจือด้วย ดูดิ สวยมากเลยอะแบบ คือยืนตรงเนี้ยได้ทั้งวันอะแบบบรรยากาศดีมากอ้อลืมบอกไปที่เนี่ยไม่เสียค่าเข้าชมด้วยนะ ทุกคนก็มาเที่ยววัดหวังต้าเซียนเดินชมเที่ยวภายในวัดแล้วก็มากราบไหว้ขอพรกันได้ค่ะ นอกจากนี้ข้างนอกวัดนะคะ ก็ยังมีขายพวกเครื่องรางวัตถุมงคลของวัดหว่องไท่ซินด้วยค่ะ ทุกคนก็มาอุดหนุนกันได้แล้วก็ มาวัดนี้กันเยอะๆนะคะ เออชอบฮ่องกงอย่างหนึ่งนะ แบบเวลาที่รอรถเมล์เขาก็มีเลนให้เลยอะแล้วก็มีบอกด้วยนะว่าที่เนี่ยมีรถสายอะไรผ่านบ้าง แล้วก็มากี่โมงบ้าง และที่สำคัญอะตรงเวลาด้วยนะ ต่อมาแล้วก็มาเดินเล่นที่วัดนางชีกับสวนหนานเหลียนค่ะ ซึ่งทั้งสองที่เนี้ยเขาเชื่อมกันนะคะบอกว่าที่เนี่ยสร้างขึ้นตั้งแต่ปี
เขาบอก
1934 เลยนะคะ ในสมัยราชวงศ์ถัง แล้วก็เข้ามาในวัดเนี่ยสถาปัตยกรรมต่างๆ ก็จะทำด้วยไม้ค่ะ เข้าไปก็จะรู้สึกเงียบสงบมากๆเลย และก็เข้าชมฟรีไปอีก วัดนางชีฉีหลินเนี่ยเปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 4 โมงครึ่งเลย ส่วนสวนหนานเหลียนเปิดตั้งแต่ 6 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่ม แล้วก็เปิดทุกวันไปอีก แล้วเราก็เดินเข้ามาดูแบบจำลองสถาปัตยกรรมแล้วก็อาคารต่างๆของจีนโบราณกันค่ะ ด้านข้างเนี่ยก็มีการเล่าประวัติของจีนโบราณนะคะว่าเขาก่อสร้างแบบโบราณที่ไม่ต้องใช้ตะปูเหล็กแม้แต่ตัวเดียวเลย ก็คือการใช้ไม้มาขัดกันนั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็มากันที่วัดแชกงหมิวหรือว่าวัดกังหันลมนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่ฮอตฮิตสำหรับคนไทยมากๆ พอขอพรเสร็จแล้วก็ไปหมุนกังหันแล้วก็ไปตีกลองกันค่ะใช้มือหมุนที่กังหัน
แล้วก็
3 ครั้งแล้วก็ตีกลองอีก 3 ครั้งค่ะ ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นการขจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีที่ออกไปนะคะ การตีกลองก็เหมือนเป็นการส่งเสียงให้สวรรค์รับรู้ค่ะ และก็ข้างหน้าวัดก็มีจุดที่ให้เราซื้อเครื่องรางแล้วก็ของฝากจากวัดแชกงหมิวนะคะ ชอบอันไหนก็ซื้อได้เลย หรือจะซื้อไปฝากเพื่อนๆก็ได้ แวะดื่มชานมให้ชื่นใจกันค่ะ ร้านนี้เป็นชานมสไตล์ไต้หวันนะคะ ราคาย่อมเยาไม่แพงมาก แล้วก็ที่สำคัญอร่อยมากๆ และสุดท้ายวัดหมั่นโหมค่ะ เป็นวัดเล็กๆนะคะ แต่ว่าคนนิยมมาขอพรเรื่องการเรียนค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยปังเรื่องการเรียนมาก และก็มาทานอาหารเย็นที่ร้านหัวกัวกันค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มากินหัวกัว เรามากินร้านนี้ก็ตั้งอยู่ตรงย่านจิมซาจุ่ยนะคะ
ไก่
ทุกคน คนฮ่องกงเนี่ยก็ชอบกินชามะนาวมาก แล้วก็เลยไม่พลาดต้องสั่งมาลองสักแก้ว แล้วคือแบบแก้วใหญ่มาก ใหญ่ไม่ไหวแล้วข้างล่างก็คือมะนาวนะคะ
哦，脆脆的，看，热了，热了，很热了。我觉得应该
ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ 再见。